ต่อไปเป็นความเดือดร้อนทุกข์ใจของเจ้าของบ้านวัย 62 ปี เธอเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เจอแก๊งแว้นป่วนสร้างความรำคาญด้วยการเบิ้ลเครื่องใส่เสียงดังเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังใช้สีสเปรย์เนี่ยพ่นคำด่าใส่รถเสียหายไป2คันนะคะ และทำแบบนี้มา2ครั้งแล้วด้วย เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวก็เลยเอาภาพเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยตามจับคนร้ายหน่อยนะคะ เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยยังไงก็ผิดค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยโรงเบนซ์หมู่ 5 ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกันนะคะนี่ครั้งที่เห็นนี่เป็นครั้งที่2แล้วนะคะมีรถกระบะนิสสันนาวาร่าที่จอดอยู่ข้างทางตรงข้ามบ้านถูกคนนำสีสเปรย์สีดำเนี่ยมาพ่นเป็นคำด่าหยาบคายที่ข้างรถแล้วก็มีการแปะจดหมายบอกฝากล้างรถเอาไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้พฤติกรรมชัดเจนพบว่าเป็นวัยรุ่น2คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เป็นยามาฮ่าฟีโน่ไม่ทราบทะเบียนนะคะขี่เข้ามาในซอยแล้วก็ผ่านหน้าบ้านไปก่อนจะวกกลับมาจอดข้างรถค่ะแล้วก็ลงมือใช้สีสเปรย์เนี่ยพ่นแล้วก็แปะกระดาษเอาไว้ตามที่บอกแปะไว้ที่ข้างกระจกนะคะก่อนที่จะขี่หลบหนีไปก็ลงมือช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน40นาทีเมื่อคืนนี้นะคะนี่ฝากล้างด้วยนะคะฟู่รักนะแจ๊ะแจ๊ะอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงวัย 62 บอกโกรธมากเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้น 12 มิถุนายนที่ผ่านมามีรถกระบะอีซูซุ4ประตูแล้วก็รถกระบะนิสสันนาวาร่าที่จอดอยู่ข้างทางตรงข้ามบ้านเนี่ยค่ะถูกสเปรย์สีดำมาพ่นคำด่าหยาบคายที่ข้างรถแล้วก็ฝากระโปรงไปแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วยแต่ก็สงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วมาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านเมื่อวันก่อนนี่ก็ตะโกนเตือนไปบอกว่าอย่าทำเสียงดังหน้าบ้านเพราะว่าหลานจะนอนแต่ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่สนใจหันมามองแล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่แล้วก็ยกล้อแถมยังวนเวียนเบิ้ลเครื่องอีกหลายรอบนะคะจนกระทั่งเช้าตื่นขึ้นมาก็เจอว่ารถเนี่ยโดนพ่นสีสเปรย์เอาไว้เป็นคำด่าด้วยเบื้องต้นก็เลยแจ้งความไว้ที่สภ.บางปะกงเอาไว้ค่ะแล้วก็มอบภาพจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
พูดไม่ออกแล้วเจอเงี้ยรอบแรกยังไม่จบ
มารอบสองแล้ว แล้วทุกวันนี้ยังมาเบิ้ลเครื่องอยู่ไหม
มันไม่ได้เบิ้ลแล้วแต่มันก็ขี่ผ่านธรรมดา แต่อาคันที่เราสงสัย
อ๋อ คราวก่อนทำไงเอาออกครับป้า
ไปจ้างเขาทำดิไปให้เขาขัดออก
คราวนี้ก็ต้องจ้างอีกแล้ว
ค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้อง ตามจับมาดำเนินคดีนะคะ
โอ้โหอันนี้เดือดร้อนนะ